สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ หา ค่าความยาวของยาง ในแต่ละบุคคลนะครับ บุคคลนะ จะมาเจาะลึกในแต่ละบุคคลเลย ก็คืออย่างแรกนะครับ เราจะต้องเตรียม ยางนะครับ ที่เราจะใช้ตัด เนี่ยครับ แล้วก็ เราจะ ตัด1เซนนะครับ ตัดความกว้างเนี่ยครับ ความกว้าง1เซน ความยาวแล้วแต่นะครับ อันนี้เราก็จะตัด ที่ผมใช้ตัดเนี่ยเป็น Precise 0.55 นะครับ ตัด1เซนนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ1เซน ทีนี้เราก็จะขีด ปากกาสักครู่ครับ ขีด เป็น1เซนครับ เป็นช่องเนี่ยครับ โอเค ช่อง1เซน นี่นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็จะดึงให้สุดนะครับ ดึงให้สุด ผมจะดึงจากนี่นะครับ อึ๊บ อันนี้คือแรงตรึงเครียดนะครับ ของยาง ก็คือได้ทั้งหมด 6 นะครับ 1 ต่อ 6 ก็คือ 1 เซนเนี่ย ได้ดึงได้6เซน นะครับ อันนี้คือแรงตรึงเครียดของยาง โอเค ต่อไป เราก็เตรียม เชือกนะครับ มา1เส้น โอเคครับ ดูท่าที่เราจะยิงนะครับ ท่าที่เราจะยิง สมมติว่า ผมจะยิง เป็น แนบแก้มแล้วกัน แนบแก้มนะครับ ใช้ นิ้ว โป้กับนิ้วชี้นะครับ จิกเชือก ยืดแขนที่เราจับง่าม สมมติว่าอันนี้ผมจับง่ามอยู่นะครับ ยืดออกไปให้มันสุด แล้ว อีกมือหนึ่งก็คือดึงมาแนบแก้ม ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จับไว้ แล้วเราก็มาหาความยาวของ ช่วงเนี้ยครับ ช่วงที่เราดึง แรง ตึงเครียด ก็คือยางที่ผมใช้เป็น P size นะครับ 0.55 ได้ 1 ต่อ 6 แล้วก็ถ้าแนบ แก้ม เท่ากับ 78 เซนนะครับ 78 เซน เราเอาตัวนี้นะครับไปลบด้วย 10% จะเท่ากับ 5.4 อันนี้คือความ ตึงเครียดของยางที่ยางสามารถที่จะดึงได้มากที่สุดนะครับ ใน 5.4 นะครับ แล้วเอามา หารด้วย 78 ครับ 14 เท่ากับ 14.4 นะครับ 14.4 เท่ากับว่าผมจะได้ ถ้าเนียบแก้มของผมเนี่ย ผมจะต้องตัดยาง 144 ครับ มิลครับ แต่ตัวเนี้ยคือ มันจะเป็นการยิง ด้วยยางที่เต็มกำลังนะครับ ตัวนี้คือเต็มกำลัง มันจะทำให้ยางเนี่ยขาดง่าย เราจะบวกด้วย 10 ครับ จะเท่ากับ 154 หรือเราปัดไป 155 เลยครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาตัด สูตรที่ผมจะใช้ยิงวันนี้ผมจะตัด เป็นสูตรยิงเป้าแล้วนะครับ 17 11 นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ยาง TTF ความยาวแนบแก้มที่เราคำนวณสูตรไว้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ใส่ยางเสร็จแล้วนะครับ ลองดึงดู มันจะตึงพอดีนะครับ ยืดอีกได้นิดนึงนะครับ คือระยะที่เราเติมไว้ประมาณเซนหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะยืดได้ประมาณหลังหูนะครับ แต่เราจะยิงประมาณแนบแก้ม โอเคครับ เรียบร้อย